จะใส่กระเทียมก่อนจ้ะพี่น้อง กระเทียมสองกีบเนาะ แล้วพริกสด รากผักชีจ้ะ ตะไคร้จ้ะพี่น้อง
กะปิจ้า
พริกเผาจ้ะ น้ำมะขามเปียก น้ำปูจ้ะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บจ้ะ มะนาว เกลือเทศจ้ะ
น้ำปลาจ้ะพี่น้อง สูตรนี้เราจะบ่ใส่ปลาร้าเด้อจ้ะ แล้วก็ผงชูรสจ้ะ
ชูรส สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่น่าฮักสู่ผู้สู่คนจ้า บ่ว่าทางไทยเฮา ฝั่งลาว หรือว่าฝั่งทางต่างประเทศสู่ผู้สู่คนจ้า หวังว่าคงจะสบายดีกันทุกคนจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า สาวต่ายพามากินพี่น้อง มากินนี่เลยจ้าพี่น้องจ้า ตำทะเลรวมนะจ๊ะเนาะ มีข้าวปุ้น มีขนมจีนเหนียวนุ่มแก้เผ็ดพร้อมจ้ะ มีกุ้งสด แล้วก็ไอ้หนวดหมึกทาโกะจ้ะพี่น้อง แล้วก็หอยแมลงภู่เนาะ มื้อนี้ตำรวมมิตร ตำรวมกันนะ หอยกะตัวใหญ่ๆ เห็นบ่จ้ะ หอยอันนี้ ผักอันเครื่องเคียงเฮามื้อนี้ก็สิมีมะระจ้ะพี่น้องจ้ะ กุ้งสดต้องกินกับมะระเข้ากัน แล้วก็คะน้า คะน้า แล้วก็ผักกาดจ้อน แล้วก็ไอ้หยังเกาะ กะหล่ำม่วงจ้ะ กะหล่ำม่วงหั่นฝอย กรอบหวาน นมอุ่นจ้ะ กันไว้ก่อน ย้านแสบท้อง <laughs> สตอก็มีพร้อมเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮ็ดสูตรตำให้แล้วเด้อ งวดก่อนบ่ได้เฮ็ดสู่เบิ่งสูตรนี่ แซ่บ บ่ได้ใส่ปลาแดกจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ตะไคร้กะปิ รับรองว่าแซ่บแน่นอน คันบ่แซ่บมาเตะดากสาวต่ายโลด <laughs> เนาะ คือแต่จ้ะ กุ้ง หอมตะไคร้ สวัสดีตอนแลงจ้ะพี่น้องจ้ะ สิ 4 โมงแลงแล้วมั้งเนี่ย 3 โมงแล้ว 3 โมงกว่า กุ้งหวานๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ ผู้ใดก็ถามว่าสาวต่ายเฮ็ดจั่งใดคือบ่อ้วน กินจั่งใดก็บ่อ้วนนะจ๊ะเนาะ แล้วสาวต่ายสิบอกวิธี พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังจ้ะ อากากะเดปะ จงผอม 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 ยิ่งกินยิ่งผอม เป่ามนต์ใส่แนวกิน เดี๋ยวก็ผอมเองจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่แม่น <laughs> ออกกำลังกายพร้อมจ้าพี่น้องจ้า ออกกำลังกาย กินอิหยังก็บ่สู้ออกกำลังกายดอก เนาะ ออกกำลังกายบ่อ้วน แถมยังสุขภาพดีพร้อมจ้ะ <laughs> บ่แม่นหนังการ์ตูนนะ ตำสูตรนี้ ผู้ใดบ่มักตะไคร้หลายก็บ่ต้องใส่หลายก็ได้เนาะ มันจะกลิ่นตะไคร้แฮงโพด เขาใส่หลายโพด Hi my friend. Today I'm eating seafood. Seafood salad, spicy, very spicy. Have prawn, fresh prawn, and taco squid, and mushroom นะจ๊ะ เฮ้ย ไม่ใช่ mushroom ยังก็ละลืม oyster มันไม่ใช่ oyster oyster มันเป็นหอยนางรม ลืมซื้อพี่น้องจ๋า I forget <laughs> the name. It with a rice noodle. Make it more delicious. Come and enjoy spicy with me. <laughs> คะน้ากรอบกรอบ อู้พี่น้องจ๋าเผ็ด Spicy. So spicy.
มะระ Bitter ภาษาอังกฤษว่า bitter medicine เป็นยาเนาะ เอากุ้งใส่ เอาหอยใส่ แล้วก็ราดน้ำ จ้ะ อู้ มะระหวานหวาน อีหลีพี่น้องจ้ะ ซื้อมาลองเบิ่งนะ กุ้งสด พอแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เหลือแต่หนวดหมึกเนาะ หนวดหมึกกินบ่ไหว เหนียวเหนียว <laughs> เอาบัดนี้จ้าพี่น้องจ้า เบิดแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องเฮาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากสุผู้สุคน ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ เงินทองไหลมาไหลมาบ่ขาด เงินทองไหลมาเทมาบ่ขาดสาย พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายจ้ะ